และรางวัลซูเปอร์แฟนของเรานะครับ คุณชาตรีมอบให้หนึ่งแสนบาทครับ
บิ๊กบอสชาตรี ศิษย์ยอดธง ประธาน ONE แชมเปี้ยนชิพทำเซอร์ไพรส์กลางเวที แจกเงินให้คนดู หนึ่งแสนบาท เป็นการตอบแทนแฟนมวยหญิงรายหนึ่งที่เดินทางมาชม ONE ลุมพินีเป็นประจำ ทั้งนี้ในศึกลุมพินี ยี่สิบเจ็ด เมื่อค่ำคืนวันที่ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมา คู่เอกเป็นการชกกันระหว่างตะเภาแก้วสิงห์มาวิน กับไทสันแฮริสัน ซึ่งเป็นฝ่ายหลังที่เอาชนะน็อกในยกแรกคว้าโบนัสไป สามแสนห้าหมื่น บาท อย่างไรก็ตามช่วงระหว่างพักเบรกการแข่งขัน พิธีกรเชิญแฟนมวยหญิงรายหนึ่งที่ชื่อว่าคุณดาวขึ้นมาบนเวที โดยประกาศว่าเธอคนนี้คือแฟนพันธุ์แท้ที่ซื้อบัตรเข้ามาชม ONE แชมเปี้ยนชิพลุมพินีแทบจะทุกไฟต์ตั้งแต่แรก บิ๊กบอสชาตรีจึงจัดการมอบตำแหน่ง ONE ซุปเปอร์แฟนให้แก่เธอ พร้อมจัดเซอร์ไพรส์แบบจุกๆด้วยเงิน หนึ่งแสนบาท ทำเอาคุณดาวถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ และดีใจจนพูดแทบไม่ออกเลยทีเดียว ทั้งนี้นะครับคุณดาวเปิดเผยว่าเธอชื่นชอบในกีฬามวยไทย และชอบดูมวย ONE เป็นอย่างมาก โดยเธอซื้อบัตรเข้าชม ONE แชมเปี้ยนชิพลุมพินีตั้งแต่รายการมีแรกๆจนถึงวันนี้ก็ยี่สิบกว่าไฟต์แล้ว และรู้จักนักกีฬาในสังกัด ONE แชมเปี้ยนชิพแทบจะทุกคน